บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ท่านผู้ชมครับวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะได้ ลิ้มรสสัมผัสไปกับเรื่องของบรรยากาศที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่ผมคิดว่าอบอุ่นมากในเรื่องของความเป็นจีนนะครับ และผมเชื่อว่าอาหารก็เลิศรสด้วยนะครับ วันนี้นอกจากผมแทนคุณแล้วนะครับ ก็จะมีพิธีกร ร่วมอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็คือคุณพลอยนะครับณัฐพรสมบูรณ์ทรัพย์สวัสดีครับพลอยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ และนอกจากพวกเราแล้วสองคนแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารแมนโฮนะครับโรงแรม JW Marriott นะครับ เราจะพูดคุยกันในเรื่องของวิธีการและยุทธศาสตร์ในการบริหารห้องอาหารแห่งนี้ให้โด่งดังและประสบความสำเร็จนะครับ กับคุณปูสาลินีเบอร์เดนนะครับ เป็นผู้จัดการห้องอาหารแมนโฮครับ สวัสดีครับปูครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับก็แหมวันนี้ก็ท่านผู้ชมก็เตรียมได้เลยนะครับ อาจจะจดเมนูอาหารที่อร่อยๆติ่มซำเลิศรสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เราคุยไปแล้วจะได้นำมาเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชม และก็ผมและพลอยและคุณปูนะครับ จะได้แนะนำให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ นอกจากติ่มซำที่ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเป็ดปักกิ่งด้วยนะครับ มาเสิร์ฟเลยครับโอ้โหมาแล้วครับนี่ต้องช่วยดึงหน่อยครับ มาพร้อมรถเข็นนะเพราะเป็ดไกลมาก แล้วก็หนักด้วยนะฮะ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
นะครับ เดี๋ยวนะครับเอาช่วยกันตรงนี้ดึงตรงนี้นิดนึงครับดึงมาทางนี้ครับดึงฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นเอาละนี่นะฮะโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์เป็ดหน่อยโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการเสิร์ฟนะฮะเวลาเราเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ ก็คือจะเฉือนให้เห็น นี่คือความกังวลเราก็สั่งเป็นพิเศษนะฮะเพื่อคุณพลอยโดยเฉพาะนะฮะก็คือ
ไม่มัน
แล่มันออก
ขอแล่มันออก
เอามันออก
ค่ะ
นะ เพราะปกติเนี่ยคือเป็ดกับหมูหันเนี่ยก็คือจะอร่อยตรงที่วิธีการในการที่เขาจะย่าง แล้วก็ให้มันส่วนที่อยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยมันติดมานิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเคี้ยวไปก็จะกรอบนอกนุ่มใน แม่พูดไปพูดมาเป็นผู้เชี่ยวชาญการบริโภค <laughs> การกินไปแล้วแต่ว่าก็นะฮะหอมนะฮะพออยู่นี้ก็น่าทานด้วยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะเชฟไม่ใช่เชฟก็เป็นผู้ที่เสิร์ฟของเราก็เป็นเหมือนผู้ช่วยเชฟแล้วกันนะฮะก็คือค่อนข้างจะ พิถีพิถันมาก เอามันออกจนหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อยากจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะขออนุญาตนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวจะขออนุญาตคีบนะครับสักชิ้นหนึ่งนะฮะให้ท่านผู้ชม อาจจะเห็น นะครับมันบางนิดนึงนะแต่ด้วยฝีมือการคีบ <laughs> ก็เป็นว่านะฮะนี่คือ นะฮะเป็ดที่บางแล้วก็มีมันน้อยนะฮะมันน้อยมากเพื่อสุภาพสตรีโดยเฉพาะ
ตามหลัก customize เลยนะคะ
สั่งได้นะฮะนี่นะฮะสั่งได้สั่งได้สั่งได้ ลูกค้าต้องมาก่อน <laughs> แล้วก็เป็ดเนี่ยก็จะทานกับเขาเรียกว่าเป็นแผ่นแป้งนะฮะแผ่นแป้งที่จะห่อแล้วก็มีผักนะฮะเป็น
แป้งค่ะแผ่นแป้งแพนเค้ก
เรียกว่าเครื่องเคียงอยู่ข้างในนะครับก็ประกอบกันนะครับอ่ะทีนี้เราให้ความสำคัญกับพระเอกของเราเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มาเป็นอาจจะเรียกว่าถ้าเป็นหนังจีนก็นี่เป็นสนมนี่เป็นเอ้ยนี่เป็นฮ่องเต้นี่เป็นสนม
อืม
<laughs> ผมทราบว่าที่นี่ก็จะมี ติ่มซำเนี่ยเยอะมาก
ค่ะใช่
มีประมาณกี่รายการครับ
ประมาณ40รายการค่ะ
40 รายการนะครับแต่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็เป็นเด่นๆเป็น signature ของที่นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ยไล่เรียงจากอันนี้ก่อนฮะเก๋าแน่นอน
ไล่จาก ใช่ค่ะฮะเก๋ากุ้งนะคะ
ฮะเก๋ากุ้งโอ้โหตัวใหญ่มากโอ้โหที่ผมชอบมากหอยเชลล์
ใช่ ตัวนี้เป็น signature ของที่ร้านค่ะ
คืออะไรฮะ
เป็นฮะเก๋าแมนโฮค่ะ
ฮะเก๋าแมนโฮคือมีหอยเชลล์มีไข่กุ้ง
ก็จะมีหอยเชลล์อยู่ข้างบนใช่ค่ะ
แล้วก็มีกุ้งอยู่ข้างในแล้วก็ประกอบด้วยเกี๊ยวแก้ว
ค่ะสังเกตว่าเราใช้หอยเชลล์ตัวใหญ่ใช่ค่ะ
นะ รู้หมดเลยครับ <laughs> มาทานนั้นอันนี้คือ
ตัวนี้เป็นสาหร่ายทรงเครื่อง
สาหร่ายทรงเครื่องนะครับอันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ เป็นกุ้งนึ่งมะนาวค่ะ
กุ้งนึ่งมะนาว
ตัวใหญ่มาก
สำหรับคนที่คุณผู้หญิงที่ไม่ชอบอาหารรสมันก็จะเป็นรสจัด
อ๋อ
เสริมเข้ามา
คล้ายๆผสมเอาอาหารไทยกับจีนมาประยุกต์ร่วมกันเพราะว่าจีนเนี่ยจริงๆจะไม่ค่อยมีอะไรที่เผ็ดๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะประยุกต์ ใช่ค่ะ
แต่ก็มีก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าต้องให้สอดคล้องกับวิถีของไทยเราอันนี้นะฮะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นขนมจีบค่ะของเราจะชิ้นใหญ่มากค่ะ
ขนมจีบกุ้ง ชิ้นใหญ่มากอันนี้ก็ซาลาเปา
เป็นซาลาเปา
หมูแดงมั้งฮะ
สุดท้าย ใช่ค่ะซาหมูแดงแซลมอนพริกไทยดำค่ะ
แล้วก็ แซลมอนพริกไทยดำนะครับระหว่างนี้ทางนี้ก็เตรียมไปนะฮะเชิญทานได้ครับ <laughs> พลอยอาจจะมาใหม่อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะฮะแต่ว่าผมไม่มีความตื่นเต้นสำหรับเรื่องการทานอาหารจีน ให้แซวพลอยบ่อยๆนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะเวลาที่เรามาแขกที่มาทานเนี่ยเขาจะมากันช่วงมีช่วงเวลาไหมครับเพราะว่าติ่มซำหลายที่เนี่ยเขาจะมีเฉพาะกลางวัน
ใช่ค่ะของเราก็เช่นกันนะคะจะมีเฉพาะกลางวันค่ะเปิดบริการทุกวันนะคะเริ่มตั้งแต่ 11โมงครึ่ง
ครับ
จนถึงบ่าย2ครึ่งค่ะ
ทราบว่ามีบุฟเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะของห้องอาหาร
บุฟเฟ่นี่กี่โมงฮะ
ก็บุฟเฟ่ต์นะคะ
ไม่ใช่บุฟเฟ่ราคาเท่าไหร่ครับ
จันทร์ถึงศุกร์มี590นะคะส่วนเสาร์อาทิตย์อยู่ที่850ค่ะ
ค่ะ ไม่แพงนะคะราคานี้
ไม่แพงค่ะไม่แพง
ค่ะ
ถ้าเป็ดปักกิ่งตัวนี้นะครับ
เป็ดปักกิ่งนะในราคา1,300 บาทบวกๆค่ะ ถ้าเป็นสมาชิกหรือว่าลูกค้าที่มีบัตรเครดิตที่เข้าร่วมกับโรงแรมก็จะได้ส่วนลดอีก
ไซส์นี้ถือว่าไซส์ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่ค่ะลูกค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยก็จะแล่อยู่ที่ประมาณ14ตัวหนึ่งอยู่ที่14ชิ้นนะคะ
โอ้โห
โดยเฉลี่ยคนละ2ชิ้นก็กำลังดี
คือความน่าสนใจของการทานเป็ดปักกิ่งตรงนี้นะครับไม่ใช่แค่เพียงการรสชาติอาหารแต่ว่าเขาเรียกว่ากรรมวิธี ในการที่จะแล่ออกมาให้เห็นด้วยนะฮะเดี๋ยวผมคืนไปประกอบร่างมันก่อนนะ <laughs> เพราะว่าการที่ได้เห็นการปรุง เขาเรียกว่าเห็น process นะฮะเห็นระหว่างทางไม่ใช่เห็นออกมาปุ๊บสำเร็จรูปเนี่ยมันทำให้ลุ้นนะทำให้ตื่นเต้นและทำให้เห็นฝีมือจริงๆของผู้ที่มาช่วยด้วยนะครับครับ
อืม เราสังเกตว่าเราจะได้ยินเสียงความกรอบออกมาเลยนะคะ
น่าสนใจมากนะฮะแล้วก็ผู้ช่วยเชฟเนี่ยก็มีความตั้งใจอย่างสูงมากทีเดียวนะครับ เป็ดปักกิ่งก็น่าจะเป็นที่นิยมนะครับนอกจากเป็ดปักกิ่งแล้วนะครับ มีอะไรอื่นๆอีกไหมครับที่เป็นที่นิยมหมายความว่าเช่นหมูหันหรือว่าไก่หรืออะไรต่างๆที่คนจีนนิยมทานกัน
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็จะอีกอย่างนึงก็เป็นหมูหัน
อืม
นะคะแล้วก็จะเป็นปลาสด ทั้งนึ่งและทอดนะคะปลาที่เราโชว์อยู่ข้างหน้าห้องอะนะคะใช่ของเราจะเป็นปลาสดเลย
อืมค่ะ
อืม
ตัวนี้นะคะนอกจากว่าเรา นำมาแล่ที่โต๊ะเนี่ยนอกจากเราจะได้ความสดแล้วก็
ค่ะ
ความเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ความจริงใจต่อลูกค้าว่าเรามาแล่ให้ที่โต๊ะแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
หลักการตลาดอีกอย่างหนึ่งที่เราคำนึงถึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้า
อยาก
อย่างคุณอี้สั่ง
ค่ะ
ท่านอื่นลูกค้าโต๊ะที่อยู่ข้างเคียงอะค่ะ
ค่ะ
พอเขาเห็นแล้วว่ามันก็จะเกิดความดึงดูด
อืม ผลการทำงาน
ใช
อย่าง
เขาก็จะ
่
ที่ว่า
สั่ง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 
ครับ
ค่ะ
โอ้โหอร่อยมากครับท่านผู้ชมครับผมปกติไม่ค่อยเขาเรียกว่าระมัดระวังในการบริโภคพอสมควร
อืม
แต่มาที่นี่ก็หมดไปแล้วนะครับ
เป็ดนี่กรอบมากนะคะแล้วก็ไม่มันด้วยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงที่อยากจะลดความอ้วนแต่ยังอยาก เขาเรียกว่า enjoy eating อยู่ ค่ะ
เอาล่ะในช่วงสุดท้ายเนี่ยก็อยากให้คุณปูได้ เชิญชวนท่านผู้ชมที่จะมาคือบางคนอาจจะนึกไม่ออกว่าอาหารจีนเนี่ยเราจะทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับเช่นบางทีประชุมทานเสร็จก็มาทานอาหารจีนกันแต่งงานก็จัดที่นี่ได้นะครับมีกิจกรรมอื่นๆที่ทางโรงแรมได้พร้อมจะบริการในเรื่องของอาหารจีน อย่างไรบ้างครับ
บริษัทห้างร้านก็สามารถเข้ามาติดต่อเพื่อที่จะจัดเป็น staff party
ค่ะ
นะคะ
อืม
สำหรับกลุ่ม 40-100 คนขึ้นไปทางห้องอาหารเราก็ยินดีนะคะ
ค่ะ
ในสุดท้ายครับก็คือช่วงของ เวลาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่จะมาทานติ่มซำ มีช่วงไหนบ้าง
ก็ติ่มซำเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 11:30 นถึงบ่าย 2:30 นค่ะ
อืมพลอยมีอะไรครับเป็นไงบ้างครับพลอยอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะเป็ดไม่มันเลยค่ะแล้วก็ติ่มซำก็ถือว่าอร่อยมากนะคะแบบกุ้งสดแล้วก็แป้งบางเหนียวด้วยค่ะ
อืม และวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพวกเราทั้ง3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ